ลิเกนะคะที่มาแสดงในวันนี้นะคะ เป็นบางส่วนของคณะเฉลิมชัยมาลัยนาคสองนะคะ มีคุณพ่อเป็น
เป็นหัวหน้าทีม
เสาหลักนะคะของคณะเฉลิมชัยมาลัยนาคนะคะก็
เอ่ อ คุณคุณพ่อคุณพ่อต้องถอดแว่นให้คุณยายเห็นหน่อยว่าคุณพ่อมีความหล่ออยู่ในสายตาข้างในนะใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นความหล่อใช่เปล่าเออเห็นเปล่าคุณยายถ้าเราหนุ่มๆจะขนาดไหนใช่ไหมคะคุณหล่อมากเลย
ค่ะน้องอ้อมนะคะ
นะคะคุณจันจิราก็สวย
ยินดีนะคะที่มาให้ความสุขกับคุณยายทุกท่านเลยนะคะ ยายมีความสุขเนาะก็แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะ ศิลปินทุกท่านที่มาให้ความสุขกับคุณยายก็ดีใจนะคะ มีโอกาสคงจะได้มาพบกันอีกเนาะคุณยายนะเดี๋ยวจะมาเยี่ยมถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาวันเกิดน้องอ้อมนะคะ ขอให้ส่วนบุญกุศลนี้นะคะที่ทำไปนะคะ ส่งผลให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณคุณยาย
บ้านบางแคสองขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ให้มีกับบ้านเรามีให้กับผู้สูงอายุบ้านเรานะคะขอบุญกุศลในวันนี้นะคะได้ตอบแทนสู่เจ้าภาพทุกๆท่านเจ้าของวันเกิดคณะคณะลิเก
เฉลิมชัยมาลัยนาค
เฉลิมชัยมาลัยนาคนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งแฟนคลับทุกๆท่านนะคะให้มีความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่ลืมบ้านบางแคสองเรามีโอกาสมาเยี่ยมเยียนก็มาเยี่ยมเยียนบ้านเราได้นะคะจะมาเป็นหมู่คณะหรือจะแยกส่วนมาก็ได้จะมีดนตรีมีลิเกมาก็ได้หรือจะมาเป็นส่วนส่วนตัวก็ได้นะคะต้องขอขอบคุณล่วงหน้าณโอกาสนี้นะคะและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็งานการงอกเงยเจริญรุ่งเรืองนะคะมีเงินมากองมีทองมาเกยเยอะๆสำหรับทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องอะไรมากอะให้งานเข้าเดือนละสิบห้าวันก็พอ เอาแค่สิบห้าวันพอ
แค่สดเหรอคะ
ฮะ
แค่สดป่ะจ๊ะ
แพ้สดแพ้สด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
ค่ะก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ
ออมเรื่องมหกรรมด้วย
ก็น้องอ้อมนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาอวยพรนะคะ เดี๋ยวจะไปตามตอบในเฟซทั้งเฟซ ไอ จี แล้วก็ไลน์นะคะแชทส่วนตัวมากมายนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ชมกันจนจบนะคะ ก็ ทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะ ถึงดูแค่สดนะคะ ก็ขออนุโมทอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ได้บุญกันทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ได้บุญใหญ่อ่ะได้บุญใหญ่
ยืนยืนตรงๆดีๆหน่อยจะเอาพวงมาลัยไปอวดแฟนคลับหน่อยว่าแหมโอ้โห
พวงเยอะเอาไปเก็บแล้ว
ไม่ไอ้พวกนั้นถ่ายไปแล้วเอาไอ้พวกนี้นี่มันเป็นแบงค์พันไหม
อ้อมอ้อม
ยาวเห็นหน้าหนูด้วยนะ
เอออ้อมอ้อมอ้อมเราพูดถึงมหกรรมไหมจะเปิดมหกรรมไหมแอดมหกรรมอะ
เห็นแต่ อ๋อได้ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงมหกรรมลิเกการ
มหกรรม อะไรอย่างเงี้ย
มหกรรมลิเกนะคะ ที่จะจัดขึ้นโดยพ่อเฉลิมชัยแล้วก็คุณแม่ระพีพรนะคะ ที่อยุ เอ่อโลตัสอยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ ก็จะจัดขึ้นในประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
ยี่สิบห้าสิงหา
วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะ สิงหาคมนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ค่ะก็ท่านใดว่างนะคะหรือสนใจจองบัตรนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางคุณพ่อเฉลิมชัยคุณแม่ระพีพรหรือว่าศิลปินที่มาร่วมแสดงด้วยก็ได้นะคะฝากมหกรรมไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เราก็จะไปเหมือนกัน
เอาการ์ดไว้กับหน่องไหมคะ
ฮะ
เอาการ์ดไว้กับหน่องไหมการ์ดอะค่ะ
การ์ด
การ์ดในกล้องอะค่ะ
ก็เออเอาไว้ที่หน่องก่อนก็ได้
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานมหกรรมลิเก รวมดารา นะครับ ครั้งที่ห้าจัดขึ้นที่ห้างโลตัสอยุธยานะครับอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมตรงกับวันอาทิตย์ ก็ชวนเชิญนะครับแฟนคลับ จากหลายๆท่านหลายๆพระเอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลงรายละเอียดว่ามีใครบ้างนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับจากทุกๆจังหวัดทางภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็เขตภาคใต้นะครับตอนบน ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ห้ามพลาดนะคะ ห้า ปีแล้วนะคะ ปีนี้รับรองเลยว่าถ้าใครพลาดเสียดายมากเลยนะคะ เรามีนักแสดงนะคะ มาประดับเกียรติในงานนี้นะคะ มากมายนะคะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กมารวมกันนะคะ เดี๋ยวเรา จะได้เห็นกันนะคะ ว่าจะโปรโมทใครบ้างนะคะ ยี่สิบห้า สิงหาอย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ